ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนเนาะ คลิปวิ่งวนตัวเดียวนะครับ วิ่งหานะวันที่1งวดวันที่1เดือน10นะครับ วิ่งหากะ ได้ลงไปให้แล้วนะครับ วันที่แล้วได้วิ่ง8เด้อ คือตัวนี้นะครับ งวดที่แล้วได้วิ่ง8นะแต่ตัววิ่ง0นี่หลุดไปนะครับ ตัวจับเข้ากับ810 820 830ออก812 เพราะว่า1กับ2มันมานำกันนะครับบอกคิดว่า1กับ2มันที่มานำกันเนาะ เขาก็เลยจับเป็น810 820 830ไปนะ งวดนี้นะครับตัววิ่งตัวเดียวก็ลงให้ไปแล้วนะคลิปก่อนนะครับเป็นวิ่ง5นะวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ทีนี้มาเบิ่ง ตัวเด่น10หน่วยงวดที่แล้วได้1 2 3เนาะ งวดนี้จะได้ตัวไหนก็มาเบิ่งกันนะครับ นี่นะครับสถิติของมัน ทั้งหมดนะครับ19งวดรวดนะครับ19งวดมันกะ เข้าร้อยกับ10นะมาหลักร้อยกับหลัก10เคยมานำกันอยู่ได้890มันบ่ออก093นะ มันก็เข้าหลักร้อยกับหลัก10นะ เน้นที่หลัก10กับหลักหน่วยไปหลักนะครับจังใดก็น่าสิติดหลัก10กับหลักหน่วยนะแต่งวดแรกนี่ ได้890ออก093นะครับก็คือ มันจะเด่นอยู่ที่ นี่มันไปหลักร้อยกับหลักสิบมันยังติดหลักสิบอยู่ งวดที่2ได้6 6 7 8นะครับมันก็ ออกที่196 6มาที่หลักหน่วยนะครับ901 1กับ9มา10กับหน่วยนะ คืองวดบางหนึ่งนี่แหละได้1 2 3มันออกนั่นนะมันก็เคยมานำกันนะครับ วันนี้มานำกันเนาะเดี๋ยวผมติ๊กไว้ก่อน2 3 4ออก4 1 1 4 5 6ออก4 1 7ไปหลักร้อยนี่2งวดนะครับ ที่เหลือนี่กะ มันจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็110หน่วยเลยนะครับแล้วก็หลักหน่วยหลักสิบ เขาหลักสิบนะครับหลักร้อยแล้วก็มีหลักหน่วยนำหลักหน่วย110หน่วยนะครับแล้วก็ร้อยกับ10นะงวดก้อนนั้น4 7 8เขาหลัก10งวดที่ผ่านมาหันได้1 2 3เนาะสูตรนี้ มันก็ออกที่8 1 2เนาะ8 1 2นะครับ ออก8 1 2เขาเลข1กับเลข2นะเขา2ตัวของมัน ก็คือตัวนี้ มันมานำกันนะครับ เน้นไปที่10หน่วยนะครับ วันนี้ นะสูตรมันก็บ่ได้ยากนะครับ สูตรมันก็ได้ นี่แหละ เอาแค่หน่วยบนบวก3ได้เท่าไหร่ก็นับไปเลยนะครับหน่วยบนบวก3 5บวก3เป็น8กับ8 9 0นะ3บวก3เป็น6ได้6 7 8นั่นปะ6บวก3เป็น9ได้9 0 1 9บวก3เป็น2ได้2 3 4ไปสั่นงวดนี้นะครับ มันออก8 1 2 2บวก3นะครับ2บวก3ตัวเลขที่ออกก็คือ5 6นี่6ผมเขียน7แล้ว5 6 7นะครับ ได้5 6 7นะ5 6 7เด้อ อันนี้ผมเขียนผิดเป็นเลข7ก่อนนะได้5 6 7นะครับเบิ่งมันสิมาบ่ ก็คือ กัส เด่น5 6 7อ่ะที่นี่เด่น5 6 7ตัวเลข5นี่มันมาชนกับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ บ่ฮู้ว่ามันสิไปหลักใดคือกันมันได้5 6 7ไหมแล้วก็วิ่ง5นะครับ วิ่ง5ทีนี้นะ เลขมันเคยมานำกันสังเกตเบิ่ง มานำกันแล้วมันสิบ่มาเด้แต่ว่าผมก็สิจับไว้อยู่ก็คือ0เห็นบ่9กับ0มันมา2ตัว1กับ9มา2ตัว แล้วงวดต่อไปมันสิไปหลักร้อย ที่เหลือนี่กะ นี่0 1 9ได้9 0 1ออก0 1 9มันมา3ตัวก็จะไปหลักหน่วย อาจจะมาตัวเดียวนะครับงวดนี้ที่ว่า5 6 7นี่ มันก็น่าจะเป็นเด่น5นะเด่น5นี่น่าจะเป็นเด่นสุดแล้วนะครับ ที่นี่ กันไว้นะเพื่อมันมาน้ำกันเขาก็ต้องเป็นอันนี้ก็จับกันไว้ซื่อนะครับเป็นเลขบนนะ5 6 5 7 5 6 5 7 6 7นะจับกันไว้นะครับเพื่อว่ามันมาน้ำกัน เพื่อมันมาน้ำกันอีกนะครับเป็นเลข3ชุดบนนะแต่ว่ามันบนหนามาน้ำกันอีกหรอกมั้งแต่ผมก็จับไว้ซื้อเพราะว่า มาสังเกตตัวนี้บางอีกนะครับนี่ เลขสิออกเลขเลี่ยง เลขเลี่ยงหมายความว่า 5 6 6 7 7 8นะครับเห็นบ่ เลขล่างออก6 7นะครับเลขบนก็เป็น6กับ7นี่ก็เป็นเลข นับใกล้เคียงกันละ6กับ7เลขบนมาออก7 8นะครับอันนี้ก็มาออก1 2อีก งวดหน้าถ้าเกิดว่าเลขพี่น้องมันมาน้ำกันอีกก็ น่าจะเป็น5 6หรือว่า6 7นี่บ่ นะครับ5 6 6 7นะครับถ้าเกิดมันมาน้ำกัน อีกนะเพราะว่ามันคนละสูตรแต่ว่ามันชนกันที่เลข5แต่ว่าโอกาสไอ้5 6 7นี่ก็มันเคยมา2ตัว3ตัวน้ำกันมันก็เคยมา ถ้าเกิดว่าเรียงมาน้ำกันเบิดทุกตัวก็ออกอาจจะเป็น6 5 7ไปจั่งซั้นนะ เนาะแม่นบ่6 5 7หรือ5 6 7เรียงมันสิบ่เรียงคักปานนั้นดอกมั้ง นะครับ ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับว่า ความน่าจะเป็นนะครับเอามาฝากกันเนาะเอาความน่าจะเป็นมาฝากกันนะ ก็ เพราะว่ามันชนกันนะครับชนกัน ที่เลข5ก็ต้องเอาหาเด่นไว้ก่อนนะเอา5เป็นตัวเด่นไว้ก่อน แล้วเราก็จังมาหาตัวจับอีกที่หนึ่งนะผม สิพยายามนะครับ หา เอาเด่นมาอีกให้พี่น้องไป พิจารณาเบื้องก่อนนะครับก็คือมันเป็นสูตรเก่าของเฮาที่ว่ามันบ่หลุดนะครับก็ให้พี่น้องไป เอาไปชนกับเลขพี่น้องลองเบิ่งก่อนนะครับ เนาะนี่ไอ้สูตรที่ว่ามันได้ศูนย์นี่หลุดเดี๋ยวผมสิเบิ่ง แล้วก็มันก็มีสูตรวิ่งนะครับวิ่งสูตรเก่าสูตรหนึ่งเด้มันกลับมาเข้านะเดี๋ยวผมจะแถมให้ถ้าเกิดเผื่อมัน มาอีกมันเป็นสูตรง่ายๆนะบ่ได้อันนั้นมากมายดอกเดี๋ยวผมหาก่อน หาใบแป๊บหนึ่งเด้อ <coughs> ผมเคยลงไปให้อยู่ มันกลับมาเข้าไหมมันเป็นเลขวิ่งตัวเดียวเนาะมันก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง เอามาให้พี่น้องไปพิจารณานะครับ เดี๋ยวก่อนหาก่อนแป๊บหนึ่งนะ มาเปิดเบิ้งย้อนหลังดอกว่าเอ้ามันตัวนี้มันเข้า อ๋อ ตัวนี้ นะมันเป็นวิ่งบนตัวเดียวมันเป็นสูตรง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันหลุดแล้วผมก็เลยทิม 6 6เหลือ5ถูก6เหลือ5ผิด4ไป3เหลือ2หลุด2เหลือ1โอ้หลุดไป2-3งวดคือกัน นะ งวดนี้ถ้าเกิดว่า มันกลับมาเข้าอีก ก็คือ ผมใส่ตัวนี้แหละหลักร้อยครั้งที่1ลบ1นะ0นี่เท่ากับ10 10ลบ1เท่ากับ9นะครับมันออก903มันบ่3ลบ1ก็เหลือ2มันออก272เนาะ8ลบ1เหลือ7มันออก872 0มันเป็น1 1ลบ1มันเหลือ0มันออก605นะครับ6ลบ1เหลือ5มันออก503 530นะ แล้วก็6ลบ1มันก็เหลือ5มันออก453ที่นี่ว่ามันหลุดไป2งวดมั้ง <coughs> หลังจากที่ออก453เลขออก ออก782แล้วก็478แล้วก็มาเป็น812นะ ที่ว่าได้หา วันนี้ที่มันได้หา หลุดนะครับหลุด2งวดนี้ ก็คือ268เนาะ หน้าเลขหน้าครั้งที่1มันเป็น431 431 268แล้วก็มาเป็น431 431แล้วก็521 521นะครับ ก็คือ3นี่3ตัวนี้ นะ3ลบ1มันก็จะเหลือ2เหลือ2ซึ่งมันออก478พุ่นออกนะก็คือมันหลุดนะครับงวดนี้ได้หาก็ออก872หลุดมันหลุดไป2งวดทีนี้521งวดนี้มันก็ต้องเป็น2ลบ1เท่ากับเลข1มันออก812นะ ตัวเลข1นี่ มันกลับมาเข่างวดนี้ เลขหน้าครั้งที่1ก็คือ699เนาะ699เท่ากับ9ลบ1ก็ต้องเหลือเป็นเหลือ8นะครับเป็นเลขที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง เอามาเสริมให้ซื่อๆดอก เอามาให้เบิ่งซื่อๆหลักร้อยหลัก10ครั้งที่1ลบ1นะครับมันเป็น เพื่อมันมาผมเขียนไว้ก่อน8อีกตัวหนึ่งนะ58ตัวเด่นนะครับเป็นคล้ายๆว่าเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะ5 5นี่เป็นวิ่งแน่นอนแหละแต่ไอ้8นี่ก็ตามที่ผมบอก ไปเมื่อกี้แหละมันก็มีหลุดไป2งวดแล้วมันกลับมาเดินผมก็เลยเอามาลองเบิ่งนะ5กับ8นะครับ เขียนตัวนี้อีก58อีกตัวหนึ่งเนาะ58 85ละ เป็น4ชุดแล้ว เดี๋ยวผมจะหาวิ่งตัวเดียวนะครับ เพื่อว่ามาจับกับเลข5นี่ ถ้าเกิดว่ามันมาหลัก10นะแต่ไอ้5 6 7นี่มัน ส่วนมากมันที่เข้า หลัก10กับหลักหน่วยอยู่แล้วนะครับทีนี้5มันดันมาตรงนี้ มันมาชนกับเลขวิ่งพอดี มัน5น่าจะมาแน่นอนแต่ว่าตัวจับนี่จะเอายังมาจับนะครับ ก็ต้องมา เดี๋ยวผมเบิ่งอีกจักสูตรนะหา พยายามให้มันได้เลขวิ่งมานะครับเลขเขาจะได้น้อยชุดเนาะก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ได้เอา วิ่ง บ่แม่นวิ่งบนไหมเป็นเด่นบนนะ เด่นบนงวดนี้นะครับ มันจะเป็น5 6 7มาฝากสถิติเดินยาวนะครับ19งวดรวดนะครับ19งวด ยังบ่หลุดนะครับ ก็ใส่จริงแล้วล่ะมันบ่แม่นว่า สูตรย้อนหลังดอกนะครับก็ใส่จริงมาแล้ว ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ได้ เอาเด่น เพราะนั้นหานี่เด่นสุดแล้วหาหน้าติดแน่นอนหานี่เป็นเลขวิ่งนะครับแล้วก็มาชนกับสูตรนี่ สูตร เด่นนะครับ ซึ่งทั้งหมดมันก็ตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละกับมันบ่ได้ยากนะ จ่ายหน่วยบนบวก3ได้เท่าไหร่ก็นับเพิ่มไปเลยพี่น้องก็ไปเฮ็ดเอาเบิ่งนะมันบ่น่า2บวก3เป็น5ได้5 6 7นะครับ8บวก3เป็น11ได้1 2 3คืองวดบางหันนะ2บวก3เป็น5ได้5 6 7ออก4 7 8นะครับ เลข5 7 8นี่มันก็เห็นบ่8กับ7ก็มานำกันก็มี7ก็มาดีนะ605แล้วหาก็หายไปเนี่ย605 530 453วันนี้เป็นไปได้บ่ว่าเลขหาสิมาอีกนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอาพยายามนะครับหาเลขวิ่ง คิดสูตรเลขวิ่งมาอีกจักสูตรนะเพื่อมัน เด็ดๆกะ มันจะได้ เหลือเลขน้อยชุดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ